ตอมยังทันอยู่อะตอมตบข้างในตรงนี้ไม่ผ่านผู้สาประตูบอลขึ้นมา ไม่ได้นะ เลยนะครับโอ้ ลูกนี้ได้ เออ ไม่ได้นะครับโอ้โหสร้างความหวาดเสียวรุนแรงเร้าใจเหลือเกินนะครับดูเดือดเลือดพลาดแล้วตรงนี้เอาบวกกันไป บวกกันอีกทีที่เข้ามาต่อนะครับมาที่เจ้าโชว์โชว์กลับคืนหลังมาต่อแจ้งบอลนะครับโอ้เจ้าอะตอมยังได้อยู่อะตอมกัดบอลลูกนี้ออกไม่ได้นะครับเป็นลูกทุ่มเข้ามาอีกครั้งของสมุทรปราการ เอฟ ซี นะครับตัวเจ้าอะตอมตบไปให้กับจางหูจี้นะครับหูจี้ได้บอลหูจี้แทงผ่านมาให้กับโชว์โชว์ลากบอลไปลากโชว์โดนสกัดออกไปนะครับเป็น โชว์ทุ่มลูกนี้มาให้กับหูจี้หูจี้ให้กับโชว์โชว์ได้บอลโชว์แทงเข้ามาลูกนี้กลับมาไม่ได้ซัดไปเลยนะครับลูกนี้อาตอมนะครับโอ้โหธนศักดิ์วสันต์นะครับวันนี้จัดขึ้นนะครับ ให้ เราเราได้มาสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับในสโมสรฟุตบอลนะครับในระดับยุวชนนะครับ วันนี้ความสัมพันธ์ทไมตรีที่มีต่อกันวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับสนามแห่งนี้นะฮะ ตีกันไปต่อลากกันไปอีกทีขยี้กันไปอีกครั้งนะครับปากน้ำอะคาเดมี่สี่ประตูต่อศูนย์ขึ้นนำไปแล้วนะครับนะครับ มาดูนะครับว่าสมุทรปราการจะตามตีตื้นได้หรือไม่นะครับมาที่โชว์โชว์ได้บอลโชว์ลากกันไปโชว์ลากโชว์โชว์ลากขยี้โชว์ซัดโอ้โห เจ้าโชว์เจ้าตอมครึ่งหลังนี่เรียกว่า ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ ไปกันต่อนะครับยังได้อยู่นะครับตอนเอาเลยกระดกลูกนี้เตะเข้าไปต่อนะครับกระดกไปอีกแล้วนักเตะหมายเลขสิบเก้านะครับ แทงเข้ามาไม่ได้นะครับมาที่สมุทรปราการ เอฟ ซี สมุทรปราการ เอฟ ซี หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ้าเม็กได้บอลเม็กซัดลูกนี้ไม่ได้นะครับโอ้โห จะเป็นนักเตะหรือผู้ปกครองนะครับวันนี้ร่วมกัน สร้างกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะ เวกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นและประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ปกครองและนักเตะ เหล่านี้ไม่มีนะครับวันนี้